ไม่ต้องไปยุ่งสิ
มาทำหน้าบ้านเหมือนจานแบ เอาไงกันแน่สนอง เอาชายมาโชว์สนองก็มาชิดเธอกำลัง ทำผิดลืมผัว ไอ้ชายคนนี้ มันดีแค่ไหน
ดีทุกอย่างอะ
บอกเข้าไป
พี่ไม่ดีตรงไหนเหรอ
ไม่ดีทุกตรงเลย
โอ้โห
โอ้ดีกว่านำชัยทุกอย่างอะ
กล้าพูด
ถึงโอกาส
นำชัยเขาหวานนะ
สโหนจึงแกล้งยั่วยุ
มา ดูเนี่ย
แม่ทัพมนตรี
ได้ ยืนคู่กันนะเห็นความแตกต่างเลยอะ
ยังไง
แตกต่างตรงไหน
พี่เพชร ดูหน้าตาไงไม่รู้ชอบกลดูพี่อาร์ตน่ารักอะ
เดี๋ยวนะ กูละโมโหแล้วเกินหยุดเลยอย่ากรีดอย่ากรีดนะ
สงสัยจะจริงวันนำชัย
ไอ้ชายคนนี้
แล้วทีนะ
มีดีแค่ไหน แล้วเป็นอะไรกับหล่อน
ชอบลงไม้ลงมือผู้ชายคนเนี้ย
บอกพี่แต่ก่อนดวงเก้า หรือว่าใจ ของเจ้ามันรั่ว
พี่แผน
มาลืมน้ำชัยบุญนาค
ทำไม
ให้เขา มาลา
เฮ้ย
เข้ากวง
ไหนแล้ว สู้เขา
พี่จัดการให้ เรื่องพันนี้ยอมได้ที่ไหนแล้ว
สู้เขา
โอ้โห
โอ้โหแล้ว
มันเด็กกว่าเรานะนำชัย
อ้าว
ไอ้แผงจังงัง
เอาพี่รูนสวัสดีครับ
อ๋อ
อะไร
สวัสดีพี่จำรูน
เครื่องรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักกูทัน
พี่ร้องได้ไงอะโอ๊ยเสียงดีดีอะ
หยุดนะโอ้โห
ร้องเป็นจำรูนสิคุณปอเลยบรรลัย
บาดตาบาดใจเหลือเกิน
ไอ้แผงจังงังยืนงง นะใครเป็น กิ๊กมงกิ๊กใหม่ ใครเป็นคู่คอเขาผัวเจ้าเป็นใคร ผัวเธอทำไมด่ามัว
พวกเขา
นำชัยมอง จ้องขมึง
จับคาง
ทำเป็นมาหึงใช่ไหม
เอออย่าจับคางกูนะ
ทำไม
บอกว่าอย่ากรีดไงฮะ
เอา
นำชัยมามองจ้องขมึง นำชัยทำหึงใช่ไหม
ดูเขา
เออ
อาจเพิ่งมาจะหึงข้าทำไม อาจก็ไม่ใช่ชายใจชั่ว เหตุการณ์เริ่มก่อยถอยดีกว่า
อ้าว
ไป
ไปไหน
อยู่ไป พี่ก็กา ก็
กูก็คิดเหมือนกันเนี่ย
กลัว
ไม่แผนอ่ะ
แพ้ก็กลัวกู
ไม่กล้า ไม่กล้ากับนำชัย
ไม่เป็นงั้นล่ะ
เอาดิเป็นผู้หญิงก็อยู่หน้าพี่เป็นผู้ชายเดี๋ยวตามหลัง
อะไรนะ
นับเห็นเนี่ย
ตบมีตบ
ไป นับเห็นยังไงก็ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เป็นนักตีแบดเก่าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นนักบัลเล่ต์
ตบซะแบ็คแฮนด์เลยนะ ยังไง
นับเห็น ยังไงก็ใช่
ยังไงล่ะ
อย่างนั้น เราเป็นกิ๊ก มาก่อน
โอ้โหกิ๊กด้วย
กิ๊กของเรา ชักเราร้อนโอ้ยดูนี่ติดกันเลยอ่ะ
โอ้โห
สงสัยจะเป็นเนื้อคู่กัน
โมโหมาก กูโมโหเหลือเกินโมโหทำอะไรไม่ได้
แค่
สนอง
ไม่ใช่จักรยาน
แกล้งย้อนแกล้งยัว จับขาคว้าแขน
ทำไม
พี่แผนขา
โอ้โห แสบกูแทบหลุด
เนี่ยพี่หลงที่ตรงลูกคอเนี่ยแหละ
โอ้ยอย่าหิ้วไงอย่าหิ้วไงอย่าหิ้วไง
จับขาคว้าแขนพี่แผนขา ไม่มี ปัญหาอย่าห่วงนะนี่ก็ติดจัง พี่แผนนะหรือ คือผัวหลวง
ทำไม
คนที่เคยควงนอนคู่ ไอ้ที่ ยืนมอง นะของใหม่เก็บเป็นอะไรสำรอง
นี่
โอ้โห
บอกเลย
พี่แผนที่หนิงตัวจริงของน้อง ไม่มีบอกพร่องพูดพลัว คืนนี้ที่ยังผัวน้องไม่อยู่จะเปิดประตูคอยตัว
โอ้โห